ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ <coughs> วันนี้พบกับรายการของ MAXeXPERT TV นะวันนี้จะมารีวิวเล่นๆนะครับ Redstone นะครับ ประตูครับมันไม่อัตโนมัติแต่เกือบนะครับก็คือกดปุ่มหนึ่งแล้วก็รอแป๊บหนึ่งเข้าเลยนะครับ แล้วก็รอตรงนี้นะครับแป๊บหนึ่งครับนะครับ repeater ทำงานนะครับเข้าไปเลยนะครับก็คือ ยังไม่แบบ นี่ครับเราติด ตรงนี้ก็ติด4เลยนะครับเนี่ยเพื่อความสวยงามนะครับ นี่นะครับก็ใช้ได้อยู่นะแล้วเราก็อันนี้ติดเป็น4นะครับเราก็จะได้เดินมาตรงนี้ทันนะครับ ยังแม่มันนะ อีกรอบนึง กดปุ๊บปุ๊บเดินไป รอแป๊บหนึ่งนี่แล้วก็รอประตูนี้ก็ได้นะครับ repeater เราทำงานดูนะครับก็คือ แล้วก็วิ่งตรงยาวปุ๊บมันได้เวลาออกก็ออกอย่างนี้เลยนะครับ ก็มาตรงนี้เลย วิ่งเข้ามาว้าว ครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ